หมีเบนจี้นั่งอยู่บนปลายเตียงนอน มันรู้สึกโดดเดี่ยวนิดหน่อย มันเพิ่งจะมาอยู่ที่นี่ และมันก็ยังไม่เจอใครในห้องนอนเลย มันมองแสงจันทร์ส่องผ่านรูบนม่าน และค่อยๆผ่านข้ามเตียงไป ฉันอยากจะมีเพื่อนเล่นสักคน เบนจี้กระซิบ ฉันได้ยินว่ามีคนพูดว่าอยากจะมีเพื่อนเล่น เสียงหนึ่งถามขึ้น ฝากล่องของเล่นถูกเปิดออก และก็มีม้าลายจุดขาห้อยปีนออกมา สวัสดี ฉันชื่อคลีโอ และฉันชอบเล่น ดึง ดึง คลีโอกระโดดขึ้นไปบนเตียง และกระโดดลงมาจากเตียง กระโดดขึ้นและกระโดดลง เธอมาจากไหนหรอ มันถาม ฉันมาจากงานเลี้ยงวันเกิด ฉันเป็นของขวัญ มีใครพูดถึงงานเลี้ยงวันเกิดใช่ไหม ลิงน้อยหน้าตาเป็นมิตรยื่นหัวออกมาจากหลังผ้าม่าน ทำไมโรซี่กับฉันไม่ได้รับเชิญล่ะ กระต่ายหูยาวตัวหนึ่งปรากฏตัวขึ้นใกล้ๆกับลิง แม็กกับฉันก็ชอบงานเลี้ยง กระต่ายโรซี่บอกเบนจี้ ฮัมก็เหมือนกัน ใครคือฮัม เบนจี้ถาม เสียงหาวดังๆเสียงหนึ่งดังขึ้นมาจากข้างกล่อง แล้วฮิปโปตัวสีฟ้าก็ค่อยๆยกหัวขึ้นมา ฉันเอง มันพูด งานเลี้ยง มันพูดอย่างใช้ความคิด นั่นหมายถึงอาหาร และฉันก็หิว มีอะไรเหลือให้ฉันกินบ้าง ฉันคิดว่ามีเค้กอยู่ในครัว เบนจี้ตอบ แต่เธอไม่คิดเหรอว่ามันควรจะ แต่ตอนนี้ฮัมวิ่งผ่านประตูออกจากห้องนอนไปแล้ว โอ้ เบนจี้พูด มองไปที่ของเล่นชิ้นอื่นๆ เราควรจะตามเขาไปใช่ไหม เบนจี้ลงบันไดตามฮัมมา เมื่อคลีโอวิ่งผ่านมาอย่างรวดเร็ว นี่สนุกจัง คลีโอร้อง รอฉันด้วย เบนจี้ร้อง ในครัวฮัมกำลังจะกัดคัพเค้กที่เหลืออยู่ที่มีเทียนปักอยู่ เทียนเข้าไปครึ่งปากของฮัมแล้ว แต่เบนจี้จับไว้ได้ทัน ขอโทษนะ เบนจี้พูด แต่เธอไม่ควรจะกินมันเข้าไปอ่ะ ขอบใจนะ เบนจี้ เธอช่างฉลาดจัง ฉันหวังว่าฉันจะรู้เรื่องอะไรแบบนั้นบ้าง ฮัมบ่นพึมพำ ก่อนที่เบนจี้จะได้อธิบายเรื่องเทียนไข มันก็ได้ยินเสียงโรซี่ตะโกนเสียงดังลั่น เบนจี้รีบวิ่งกลับเข้าไปที่ห้องนอน และเห็นโรซี่ซ่อนตัวอยู่ใต้เตียง โรซี่เห็นนกฮูกตัวใหญ่โฉบผ่านหน้าต่างทำให้มันกลัวมาก ไม่ต้องกังวลไปนะโรซี่ เบนจี้พูด และมันก็อธิบายให้ทุกคนฟังว่า นกฮูกไม่เคยเข้ามาในบ้านคน และพวกเขาทุกคนก็จะปลอดภัย เบนจี้ เธออยู่ที่นี่ตลอดไป คอยดูแลพวกเราได้ไหม คลีโอถาม เบนจี้ยิ้มนิดๆ มันรู้สึกดีที่เป็นที่ต้องการ ได้แน่นอน มันตอบ ฮัมรู้สึกเหนื่อยกับการผจญภัยของพวกเขา ฉันจะเข้านอนทั้งๆที่ยังหิวอยู่ได้อย่างไร มันสูดจมูกฟุดฟิต กลับไปขึ้นบนเตียง คลีโอและโรซี่ หัวเราะคิกคัก พวกมันเต้นรำไปเรื่อยๆ รอบๆเตียง แม็กก็ร่วมเต้นรำด้วย ทำไมพรุ่งนี้เราไม่ไปเล่นในสวนกันล่ะ โรซี่เสนอ สวนของเธอเป็นอย่างไรล่ะ เบนจี้ถาม ฉันจะพาเธอไปดูนะ คลีโอพูด และมันก็ช่วยกันยกเบนจี้ให้เห็นนอกหน้าต่าง ว้าว เบนจี้ร้อง มันดูน่าตื่นเต้น ฉันจะไปเล่นในสวน เธอจะไปเล่นในสวนด้วยกันไหมฮัม ฮัม ฮัมพูดแบบง่วงๆ ทางไปสวนไกลเหลือเกิน ฉันว่าฉันจะงีบก่อนนะ เบนจี้ยิ้มให้กับเพื่อนจอมง่วงของมัน คลีโอกระโดดขึ้นไปบนเตียง และเริ่มกระโดดเด้งดึง เบนจี้มองขึ้นไปที่พระจันทร์ มันรู้สึกว่าตัวเองไม่ต้องโดดเดี่ยวอีกต่อไป ฉันหวังว่าพรุ่งนี้คงจะสนุกเท่าวันนี้ เบนจี้กระซิบ แล้วเบนจี้ก็หันไปที่เพื่อนใหม่ กระโดดไปบนเตียง และเริ่มกระโดดดึง ดึง ขอให้เพื่อนๆจงเจริญ มันหัวเราะ